หน้าดำมากเลย หน้าอีก็ดำ สวัสดีทุกคน ค่ะอิ่มกับน้องอายนะคะแล้วก็ทีมงานพรรคเพื่อไทยนะคะอยู่กันที่ถนน เอ่อคุ้มเกล้านะคะถนนคุ้มเกล้าสิบหก ที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมานะคะว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ได้เข้ามาเห็นในพื้นที่จริงก็เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะจริงนะคะก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันพื้นที่ตรงนี้คือเขาเป็นบ่อป่าแล้วน้ำมันก็จะเซาะๆขึ้นมาตลอด เวลาน่าจะเป็นจุดที่เขาร้องมา ตรงนี้นี่คือความลำบากนะคะของรถที่ต้องขับผ่านในบริเวณนี้ ก็ต้องขอความร่วมมือ รถที่จอดอยู่บริเวณข้างๆนะคะจะต้องเข้าไปจอดใน ในจุดที่จะจอดไปให้เนาะเขาจะได้ทำเดี๋ยวพอเขามาทำงานก็จะได้ทำได้ เนี่ยอันนี้ใหญ่น่ากลัวเพราะเราไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหน ก็น่าจะเป็นตรงนี้ที่เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดำเนินการประสานงานต่อนะคะเส้นเส้นถนนตรงนี้นะคะก็ขออนุญาตนำทุกคนมาดูความเดือดร้อนของประชาชนมาสำรวจนำข้อมูลนะคะไปให้กับทางหน่วยงานที่รับผิดชอบต่อไปค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ